ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ ขอพระเจ้าพิทักษ์รักษาใจของเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วนี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิดมาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งอยู่ในพระวจนะแห่งชีวิตและความหวังของพระองค์พระบิดา พระองค์ทรงสัญญาไว้ด้วยพระทัยกว้างขวางว่าจะประทานสติปัญญาแก่ผู้ที่ทูลขอจากพระองค์ โปรดให้เรารักพระองค์และวิถีของพระองค์ให้มากยิ่งกว่าเดิมในคืนนี้ เพื่อเราจะใช้ชีวิตด้วยสติปัญญาในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายและกังวลนี้ได้สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามกล่าวว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ หากคุณมีตู้เซฟที่เจาะทำลายไม่ได้ อะไรคือของอย่างเดียวที่คุณจะเก็บเอาไว้ในนั้น คุณจะซ่อนอะไรไว้ในนั้น อะไรคือของที่ล้ำค่าที่สุดของคุณ พระเจ้าเตือนเราให้เข้าใจว่าสิ่งของล้ำค่าที่สุดที่เรามีคือใจของเรา และเราจะต้องระแวดระวังรักษามันให้ดียิ่งกว่าสิ่งอื่นใด หากเราปล่อยให้ความโลภหรือความเห็นแก่ตัว ความโกรธหรือความทะนงตนเข้ามาในใจของเรา สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมความคิดและการกระทำของเรา ใจของเรามีค่าและเปราะบาง ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูบอกเราว่า ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่ มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด พระเยซูคือผู้ที่ชำระใจเรา และทำให้เราสามารถมีชีวิตด้วยจิตสำนึกที่ใสสะอาดได้ คุณรู้สึกว่าใจของคุณเปรอะเปื้อนไปด้วยบาปหรือไม่ มอบทุกสิ่งที่คุณเป็นให้กับพระเยซูในคืนนี้ พระองค์ทรงชำระล้างคุณด้วยพระโลหิตของพระองค์ และจะทรงปกป้องคุณไว้ด้วยพระวจนะแห่งความจริงของพระองค์ เพื่อว่าพระปัญญาของพระองค์จะได้ไหลออกมาจากใจของคุณแทน ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเราและทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก เราขอมอบใจเราไว้กับพระองค์ในคืนนี้ โปรดล้อมใจนั้นไว้ด้วยกำแพงแห่งความรอดของพระเยซู และปกป้องไว้ด้วยสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดสำแดงสิ่งอันตรายที่เราปล่อยให้มันเติบโตอยู่ในใจของเรา เพื่อที่เราจะสามารถเข้ามาใกล้พระองค์ เพื่อรับการอภัยและการชำระให้สะอาด ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อเจ็ดกล่าวว่า แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณที่หัวใจของเราเป็นของพระองค์ ที่จะทรงปกป้องและนำพา โปรดช่วยเราให้เติบโตขึ้นในความเชื่อ ขณะที่เราคงไว้ซึ่งการแสวงหาพระองค์ ผ่านพระวจนะของพระองค์ โปรดอวยพรเราในคืนนี้ให้นอนหลับด้วยสันติสุข เพราะรู้ว่าพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอด และทรงปกป้องดูแลเรา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน